สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
เอา ระวังเท้าด้วยต้นฮักระวังเท้าอย่าไปเหยียบไม้ไผ่นะลูก
อันนี้คือหามเสาเนาะ หามเสาลงหลุมค่ะ
เอ้ยหุยเล่หุย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นผมทำงานกันไหมนี่
เห็นยังเห็นยัง
ฮะ
เห็นค่ะเห็นพี่ออกคนแรกเลย
มาช้าค่ะเห็นนิดเดียว
ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็จะมีมี หนักขนาดนี้ เสาต่อไปต่อไปอีกนะ
นี่นะคะคือร่วมร่วมกันหามเสาแล้วค่ะ
อีข้างในไม่เอาเหรอ
จังแล้ว
อันนี้เขาไม่เอาไว้ใส่เหรอสามเมตร
เอาแค่นี้บอกพอลี่
เดี๋ยวก่อนมั้งเดี๋ยว
แค่นี้ก่อนนะ
ลงไปอีกเลยแต่ว่า เขาก็มีเอาเสาลงไปว่างตามหลุมแต่ก็โอน
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนนะ
เออเอาไปวางเลยตอนที่
ตอนที่เขายกช่วยน่ะ
อืม
เดี๋ยวไปโบกมือใส่พระฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นมีคนด้วยนะ
เมนเมน
คนละฝั่ง
เอาหมดเลยแล้วตามหลุมตามหลุมไปว่างว่างตามหลุมเลย ตอนตั้ง
นี่นะคะก็จะหามเสาช่วยกันเด้อ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ
กันนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ไม่ว่ากันไม่ว่าใครนะคะไม่ต้องกลัวกันในพวกนี้เด้อ
แต่ตัวนี้รถเข้าได้นะคะ
เดี๋ยวไปดูเห็ดค่ะ เขาเอาเห็ดมาส่งเนาะ อ๋อ
สวัสดีครับมาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยครับผมรู้ดีเนาะครับสบายดีเนาะ
อยู่ดี ค่ะ อ๋อเขาเอาเห็ดมาส่งเนาะ เป็นของแม่บุญถิ่นเนาะ
ไปผู้ใด รักตัวแล้ว พอดีเฮ็ดเบิดก็ได้กินกับเจ้า
นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ รถก็รู้สึกจะเยอะเหมือนกันค่ะ
โอมราชพญานาคบอก เดี๋ยวจะวางที่วางนะคะวางบอกนะคะ
เอาอีก
เข้าไปกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะ
เอาอีก
ช่วยงานตลอดตลอดค่ะ กับนกกกอกนะคะ
ดูเขาจะหามต่อนะคะ
มีแต่เสา ตามมันต้องว่ามันต้องเอาไปมีแต่เสา
สิบ
นี่ก็คือจะเอาลงแล้วเนาะ
สิบสิบ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เป็นการวัดใส่เสา เอ่อ วัดระดับก่อนนะคะ
เขาจำไม่เลยทุน ไม่ต้องกลัวได้
ไม่ไม่ไม่ไหนไม่ไหนอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะไม่ทะเลาะกันนะคะในห้องนี้จะไม่ให้
นี่น่ะ
เอาลงมาสุดไม่ด้วย
ทะเลาะกันเด้อ
นี่น่ะ
เอาปืนเอามีดให้เด้ค่ะทะเลาะกัน
ไม่ไหนนี่เอาไม่ดีบอก
มาแม่มาม่านะคะเอ่อแอดมินดูแลด้วยนะคะ
เอาไม่ไหน
ใครเข้ามาป่วนก็
เอา
เตะออกเลยนะคะ
ตัวไหนนี่น่ะโอ้โหโอ้โหเซลงมา
เราไม่เราไม่โจมตีใครนะคะอันนี้คือเอ่อเราขอความร่วมมือนะคะถ้าใครไม่ร่วมมือเราก็ไม่ได้ใช่ความผิดเนาะ มันไม่ใช่ว่าจะเอ่อ เอาผิดหรือเอาเรื่องใครนะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่ครับ
เอาขอหวานนะแม่
สองเมตรห้าสิบสองบ่
คันเพิ่นบ่ซอยมันกับบริพิษหยังนะคะ
อ๋อตั้งเสาก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ
สามเสา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
ยังบ่เสายังบ่เสาเด้อบอกให้ฟังเด้อ
ประดากด stop นี่หน่อยสีแดง สีแดงสีแดงก็เลย
ปล่อยลงเลยเด้คันยังเถียงกันอยู่จังสี่นั่น
stop หรือยัง
เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
อืม ไปฟังความแน่ไงแล้ว เออ อย่ามาเถียงกันไม่นี่บ่ต้องเว้าไผทั้งนั้น อืม
ค่ะ คือเอาไปวางแล้วก็จะตั้งเนาะ แล้วก็จะวัดระดับค่ะ วัดระดับเสาค่ะ
รักกันค่ะรักกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
สร้างความร้าวฉานในห้องมอลลี่นะมอลลี่ไม่ชอบ
กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เราสามัคคีรักกันนะคะ